สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้นะครับทุกคนอยู่บนที่นอนยางพาราไฮบริดของ Bewell รุ่น Revive นะครับ ทุกคนน่าจะสงสัยว่าทำไมผมต้องมาเปิดคลิปบนที่นอนใช่ไหม คือผมอยากจะโชว์สิ่งนี้มากนี่คือข้อดีของที่นอนเจ้าตัวนี้ นี่ผมแบบขย่มอยู่นะ และกล้องอ่ะมันตั้งอยู่บนที่นอนนะนี่ทุกคนเห็นปะตอนนี้คือกล้องอ่ะมันตั้งอยู่บนที่นอนจริงๆแล้วผมกระโดดอ่ะ นี่คือผมตัดสลับให้ทุกคนดูเลยนะ ว่าแบบ ดูดิ คือเป็นหนึ่งในข้อดีที่ผมค่อนข้างชอบกับที่นอนตัวนี้นะครับคือที่นอน Bewell รุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด7โซน7ชั้นนะครับคือในแต่ละชั้นเนี่ยจะมีแบบคุณสมบัติแตกต่างกันเยอะมากนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าในแต่ละชั้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่าที่นอนยุคปัจจุบันเนี่ยคือเขาพัฒนาไปค่อนข้างไกลแหละคือก่อนหน้าผมก็ใช้ที่นอนเป็นแบบสปริงทั่วไปนะครับซึ่งใช้มาแบบค่อนข้างนานแล้วนะทุกคนตั้งแต่ผมเรียนมหาลัยอ่ะ น่าจะ 4-5 ปีแล้วคือไม่ได้เปลี่ยนที่นอนเลยแล้วก็อาการที่เราเจอจากการที่ใช้ที่นอนเก่าๆหรือที่นอนสปริงอาการที่ทุกคนน่าจะเจอก็คืออาการปวดหลัง feel แรกที่ผมขึ้นไปนั่งคือ มันนุ่มมาก คือทุกคนนึกออกป่ะเวลาที่เราไปพักโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทของแบบดีๆอ่ะที่นอนมันจะนุ่มคือที่นอนมันจะแบบดูดวิญญาณอ่ะทุกคนนึกออกป่ะคือผมขึ้นไปนอนปุ๊บเฮ้ย มันยวบแบบนุ่มขนาดนี้เลยเหรอคือมันแบบแล้วพอนอนปุ๊บมันเย็นทุกคนคือที่นอน Bewell Revive รุ่นเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อคนไทยเลยทุกคน ซึ่งมันช่วยให้ระบายความร้อนได้มากถึง 45% แค่แบบเอามือไปจับบนที่นอนผิวที่นอนเนี่ยมันเย็นแล้วมันเย็นเหมือนแบบมันจะชื้นแต่ไม่ใช่นะคือมันเย็นเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันว่าใน7ชั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคือในชั้นแรกนะครับเขาเรียกว่า TD Cooling Fabric นะครับในชั้นนี้นะครับจะเป็นผ้านะครับหุ้มผสมกับเส้นใยนะครับให้สัมผัสที่แบบนุ่มเย็นสบายแล้วก็ข้อดีคือไม่ระคายเคืองผิวนะครับและยังช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกายของเราขณะนอนหลับด้วยนะทุกคน ชั้นที่2นะครับคือ Aqua Shield นะครับตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะซึ่งนวัตกรรมนี้คือจะเป็นสารเคลือบผิวแบบเพิ่มความเย็นด้วยเทคโนโลยี Dow Chemical นะครับจากประเทศอเมริกาเลยนะครับโดยจะช่วยถ่ายเทความร้อนได้ดีและให้ความเย็นเพิ่มทั่วที่นอน ซึ่งชั้นที่3นะครับเรียกว่า 100% Natural Latex นะชั้นนี้จะเป็นชั้นยางพาราแบบ 100% เลยนะครับโดยที่ไม่ผสมสารสังเคราะห์นะมีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็ รองรับสรีระของเราได้เป็นอย่างดีนะ ข้อดีของมันเลยก็คือใช้งานได้ยาวนานโดยที่ไม่ยุบเป็นแอ่งนั่นเอง ต่อมาชั้นที่ 4 นะ ชั้นนี้ก็คือชั้น Graphene Memory Foam นะครับ ชั้นนี้จะเป็น Memory Foam นะครับที่รองรับสรีระร่างกายของเรานะครับ มีความนุ่มสบายและยังระบายความร้อนได้อย่างดีด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ที่นอนของเราเนี่ยไม่สะสมความร้อนนั่นเอง ต่อมาชั้นที่ 5 นะทุกคน ชั้นนี้คือชั้น Cool Gel Memory Foam ซึ่งชั้นนี้นะ Gel Memory Foam เขาจะเป็นแบบรูปทรงแบบคลื่นนะ ซึ่งข้อดีของมันก็คือจะช่วยจัดแนวกระดูกสันหลังของเรานะครับ เพื่อกระจายแรงกดทับนะครับ ตามน้ำหนักตัวด้วยดีไซน์แบบ 7 โซนช่วยลดอาการปวดหลังนะครับ ต่อมาทุกคนชั้นที่ 6 และชั้นนี้จะเป็นชั้น Charcoal Foam Stabilizer Base นะครับ ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ฐานโฟมเนี่ยมีความหนาแน่นสูง เป็นรูปทรงคลื่นเหมือนกันนะครับ แบ่งเป็น 7 โซนนะ โดยผสมกับผงถ่าน charcoal จากไม้ไผ่ธรรมชาติ ลดการสะสมของเชื้อราและก็แบคทีเรีย ต่อมาทุกคนชั้นสุดท้าย ชั้นนี้คือจะเห็นจากด้านนอกเลยนะครับ ชั้นที่ 7 ก็คือชั้น Matrix Protective Cover นะครับ ซึ่งจะเป็นผ้าหุ้มฐานเตียงของเรานั่นเองนะครับ ข้อดีของมันก็คือเป็นเส้นใยที่เหนียวแน่นแล้วก็ทนทานนะ ช่วยป้องกันไม่ให้ที่นอนของเราเนี่ยขยับออกจากโครงเตียงขณะที่เราใช้งานนะ โอเค ทุกคนและนี่ก็จะเป็นทั้ง 7 ชั้นที่ผมพูดไปคือมันเยอะมากๆนะครับ และแต่ละชั้นคือมันมีแบบข้อดีทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ทำให้การนอนของเราดีขึ้นรวมถึงระบายความร้อน ลดอาการปวดหลัง แล้วก็ยังมีการลดเชื้อราและแบคทีเรียอีกด้วย คือทั้ง 7 ชั้นเนี่ยคือมันทำให้แบบเรานอนเย็นทั้งคืน แล้วก็ฟื้นฟูทั้งร่างนะครับ นอกจาก 7 ชั้นที่ผมพูดถึงไปแล้วทุกคน ต่อมาจะพูดถึง 7 โซนนะว่ามีโซนอะไรบ้างนะครับ โซนแรกคือส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนของศีรษะและก็คอของเรา โซนที่ 2 บ่าและไหล่นะครับ โซนที่ 3 หลังของเรานะครับ และโซนที่ 4 จะเป็นส่วนของสะโพกนะฮะ ต่อมาโซนที่ 5 นะครับ จะเป็นส่วนของต้นขา ต่อมาโซนที่ 6 นะครับ จะเป็นส่วนของเข่านั่นเองนะครับ และโซนสุดท้ายนะครับ จะเป็นน่องแล้วก็เท้าของเรา ซึ่งเขาออกแบบมาแล้วว่าเวลาเรานอนเนี่ยส่วนไหนจะช่วยประคองส่วนไหนบ้างทำให้ไม่เกิดอาการปวดหลังนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวจะขอพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมแบบได้ทดลองนอนไปประมาณ 2 คืนนะทุกคน คืนแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นที่นอนที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ แต่ไม่ได้นุ่มแบบว่ายวบนะครับ คือต้องบอกว่าผมเคยมีประสบการณ์ไปนอนที่นอนตามโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทที่แบบมันนุ่มแล้วก็แบบมันยวบเกินอะนะ แล้วพอผมตื่นมาผมจะรู้สึกแบบปวดหลังนะครับทำให้ผมรู้สึกกังวลว่าที่นอนนุ่มๆเนี่ยมันจะทำให้ผมปวดหลังหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอมานอนเจ้าที่นอนตัวเนี้ยพอตื่นมาคืนแรกนะครับ ต้องบอกว่าคือมันนุ่มจริงนะครับ แต่ว่าไม่ทำให้เกิดอาการปวดหลังนะ พอต่อมาคืนที่2นะครับ พอมีคู่นอนด้วยนะครับ คือพอคู่นอนลุกหรือว่าขยับตัวอะไรเงี้ย คือมันไม่รู้สึกเลยนะครับเพราะว่าที่นอนเก่าๆของผมเนี่ยที่เป็นสปริงใช่ไหมพอแค่แบบเราแค่พลิกตัวก็จะรู้สึกตัวแล้วว่าอีกคนนึงขยับพลิกตัวอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้รบกวนการนอนของเรานะครับทำให้เรานอนได้ไม่เต็มอิ่มแต่เจ้าที่นอนตัวเนี้ยคือจากที่ผมเทสไปในต้นคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะแค่เรากระโดดที่นอนเนี่ยแบบแทบจะไม่สั่นไม่ขยับเลยนะครับถ้ามีคู่นอนด้วยนะครับทำให้เรานอนได้เต็มที่เต็มอิ่มมากขึ้นนะคือไม่มีสิ่งรบกวนการนอนแน่นอนนะครับต่อมาก็คือเจ้าผิวบนเนี้ยคือมันทำให้ระบายอากาศได้ดีดีจริงๆคือถ้าห้องทุกคนที่แบบเปิดแอร์อยู่แล้วนะแล้วก็เอามือมาจับกับที่นอนเปล่าๆอย่างเงี้ยคือจะรู้สึกว่าเย็น
ด้วยที่ด้านบนเขาเป็นเส้นใยแบบ 3D Cooling นะ
นอกจากระบายความร้อนแล้วมันยังเก็บความเย็นได้ดีอีกด้วยนะครับคือถ้าใครเป็นคนขี้ร้อนอย่างเงี้ยก็คือแบบมันค่อนข้างแบบตอบโจทย์เลยนะแล้วก็ส่วนตัวคือผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะครับแพ้ฝุ่นแพ้ขนแมวอะไรเงี้ยนะที่นอนตัวเนี้ยคือเขาผ่านมาตรฐานสากลไร้สารก่อภูมิแพ้แล้วก็ไม่คันอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ Bewell Revive รุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อที่นอนดีๆสักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าที่นอนตัวนี้เขาได้ออกแบบและคิดค้นร่วมกับนักกายภาพบำบัดแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านกายศาสตร์โดยเฉพาะนะครับซึ่งถ้าใครที่แบบมีอาการปวดหลังหรือนอนแล้วไม่เย็นสบายอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวจบอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแก้ปัญหาทั้งให้นอนเย็นขึ้นและฟื้นฟูร่างกายของเรานะครับให้ตื่นมาและไม่มีอาการปวดหลังนั่นเองนะครับโดยถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเขาจะมีให้เลือก3ขนาดนะครับจะมีขนาด3ฟุตครึ่ง5ฟุตแล้วก็6ฟุตนะครับและเขายังรับประกันถึง10ปีด้วยนะครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Bewell มากๆนะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe คลิปนี้ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ